มาเดินปากคลองตลาดค่ะพรุ่งนี้วันลอยกระทงแล้วมาซื้ออุปกรณ์ไปทำกระทงกันจ้าไปลอยกระทงที่ไหนกันบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะคะส่วนจอยและครอบครัวเนี่ยลอยที่บ้านทุกๆปีค่ะเพราะว่าขี้เกียจออกไปข้างนอกค่ะรถติดนะคะคนก็เยอะค่ะและจอยคนที่หูรูดไม่ดีค่ะอันขี้อันเยี่ยวไม่ค่อยได้ค่ะทุกคนจ๋าเดินเข้ามาแล้ววันนี้คนเยอะมากนะคะแล้วก็หาที่จอดรถลำบากนิดนึงค่ะด้วยที่ทุกคนเนี่ยก็มาซื้อนะคะอุปกรณ์ไปทำกระทงค่ะเพราะที่เนี่ยเนี่ยมันเป็นปากคลองตลาดแหล่งขายพวกดอกไม้ใช่ไหมล่ะอันดับแรกนะคะฉันต้องเดินหาไอ้แบบต้นกล้วยก่อนนะที่ไปทำฐานกระทงแล้วก็บ่นผัวว่าเธอถ่ายฉันดีๆอย่ากดอย่ากดเดี๋ยวกูตัวตัวเตี้ยเดี๋ยวเขารู้ <laughs> ปกติสูงแปดเมตรนะตัวจริงอ่ะเออซ้อมเป็นเป็ดทั้งที่ยังไม่ตายเดินวนไปค่ะดอกมงดอกไม้ก็สวยสดงดงามอลามแท้แลตะลึงมีหลายดอกให้จับจ่ายใช้สอยมากมายเลยค่ะทุกคนจ๋าเออโหเฮ้ยเรื่องไม่ทองทีเดียวแต่ตอนนี้นะคะเป็นกังวลว่าเขาจะมีแบบต้นกล้วยขายไหมไม่ได้ซื้อทั้งต้นนะทุกคนไอ้ฐานที่เขาไปทำทำกระทงอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะแกดูดอกไม้ดิมันเยอะมากอยากจะจับจ่ายใช้สอยแม่งทุกดอกเลยอ่ะเออนี่แล้วก็มาเจอร้านนี้เห็นเขาวางอยู่ข้างล่างฉันก็ถามเขาว่าเออขายไหมคะอีอีกล้วยเนี่ยอีต้นกล้วยเนี่ยอีฐานกระทงอะขายไหมอ่ะเขาก็ไม่ตอบกูก็ยืนถามอยู่นั่นน่ะเออเขาก็อะไรวะกูก็งงสรุปขายไม่ขายกับพี่ขายไหมแล้วก็มีพี่คนนึงน่ารักมากเลยบอกว่านี่ข้างข้างหลังข้างหลังมีขายลูกข้างหลังมีขายเออพี่ก็เดินมาเออตอบกูหน่อยเออขายไหมคะไม่ขายอ่ะโอเคค่ะไม่เป็นไรขอบคุณค่ะเออ <laughs> แล้วก็มาเจออีกร้านหนึ่งค่ะร้านนี้ขายจ้าแต่ขายยกเลยนะคะแบบนี้ก็ประมาณสองร้อยบาทมีอยู่สิบอันตกอะไรยี่สิบนะอีจอยก็จัดไปเลยสองแพ็คเพราะว่าลูกหลานเหลนโหลนนะคะเยอะมากเลยค่ะทำกันให้มือหงิกไปเลยนะคะกระทงปีนี้จ้ะจัดไปเลยค่ะมันตกแพ็คละสองร้อยเออโอเคสี่ร้อยบาทจ่ายตังค่ะแล้วก็ลำบากผัวค่ะผัวยืนร้องไห้แล้วหนึ่งนะคะเมื่อรู้ว่ากูต้องแบกไปรถแล้วรถจอดโคตรไกลอะรอบเนี้ยเพราะว่าคนเยอะมากแกฉันไปจอดรถหนูท้ายตลาดอะนี่ดูสภาพผัวเดี๋ยวดูหันมาอืออีจอยกลับบ้านมึงโดนกระทืบแน่มึงให้กูถืออะไรหนักๆเนี่ยโอ้โหไปสิบโลได้แล้วฉันก็มาซื้อธูปเทียนค่ะคู่ละแปดบาทประมาณสิบเจ็ด สิบแปดคู่นั่นแหละเพราะว่าอย่างที่บอกว่าโคตรเง่าสักการะเยอะแล้วก็ซื้อใบตองค่ะแพ็คใหญ่ๆเลยใบตองแพ็คละร้อยห้าสิบนี่แล้วก็มาซื้อดอกกล้วยไม้นะคะถุงละห้าสิบบาทค่ะโอเคจบหรือยังยังไม่จบค่ะดอกไม้มันน้อยไปมาดูดอกดาวเรืองนะคะเออเดินหาดอกดาวเรืองเยอะมากนี่ยกถุงไปเลยดอกดาวเรืองถุงเท่าไหร่วะจำไม่ได้ห้าสิบบาทมั้งถ้าจำไม่ผิดเออใหญ่มากค่ะแล้วล่มมาแล้วเพราะว่าพายุกระหน่ำมากเหมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทางใดอังกอร์กูเป็นอะไรกับเพลงนี้มากปะเนี่ยอ่ะเราเดินหาซื้อดอกไม้ต่อนะคะทุกคนเอาดอกอะไรดีดอกอะไรเหน็บไว้อยู่ในรู ถ้าอยากจะรู้ว่าดอกไม้ใด อืมอยากได้ไปหมดเลยแต่ว่าอยากได้ดอกสีม่วงกับดอกสีขาวอะจ้ะ หาก่อนอืมอันนี้ก็ขาวจริงยังไงดีอันนี้ก็คือช่อละประมาณร้อยหนึ่งนะคะกล้วยไม้ก็ช่อมัดละห้าสิบโอ้อลังการนะแกเอายังไงไอ้สีเขียวก็สวยไอ้เหลืองก็สวยโอ้ดอกไม้ก็สวยแต่ไม่ได้ซื้ออ่ะเดินต่อไปจ้ะเดินต่อไปโดยไม่รู้ว่าจุดมุ่งหมายกูคือร้านไหน เฮ้ยเฮ้ยจอยแวะร้านนี้ก่อนซ้ายมือซ้ายมืออีจอย อีจอยซ้ายมือกล้วยไม้ซ้ายมือกูให้แวะกล้วยไม้ซ้ายมืออีนี่เลี้ยวขวาอีหาลากอือหืออ่ะเดินมาก่อนค่ะไหนๆมันเลี้ยวแล้วเอาสักเอาสักช่อหนึ่งนะคะสีม่วงค่ะสีม่วงนะคะควงทั้งคืนค่ะจัดไปค่ะโอเคพี่คะเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยบาทค่ะช่อนี้เอาช่อนี้ละค่ะเออสวยเหมือนเด็ดมาจากทุ่งเมื่อเช้าเลยนะคะอ่ะอีพ่อถ่ายรูปจัดไปค่ะหนึ่งแชะเป็นการถ่ายรูปที่เดียวชิบหายนะคะสีขาวมาตามมาติดๆค่ะเอออันนี้ก็ร้อยหนึ่งทำไมกูไม่ซื้อร้านเมื่อกี้ทีเดียวงงมาก <laughs> ชอบเดินค่ะประหนึ่งว่าเป็นเจ้าของตลาดนี่และร้านนี้ก็แวะจนได้ค่ะมันเป็นดอกกล้วยไม้สีสันงดงามสามถุงร้อยค่ะก็ซื้อสีฟ้าสีม่วงนะคะแล้วก็สีผสมไปค่ะตกแต่งกระทงนะคะเอ้ยกระทงปีนี้บอกเลยว่าสวยไม่ไหวเดี๋ยวไปดูกันนะคะทุกคนว่าพรุ่งนี้เนี่ยฝีมือการทำกระทงของใจจี้เนี่ยจะจมหรือลอยนะคะและนี่ก็คือสัมภาระที่เราซื้อวันนี้ประมาณนี้ค่ะทุกคนทีแรกอยากได้เยอะกว่านี้แต่สงสารผัวค่ะแล้วฝนก็ตกหนักมากโอ้ยอยากจะมีแบบว่าโอป้าเกาหลีมากางร่มให้เหลือเกินแต่ตอนนี้กูต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนเพราะผัวก็เอาตัวเองไม่รอดเหมือนกันตอนนี้นะคะแล้วพอเชื่อป้าพอขึ้นรถปุ๊บฝนหยุดเลยอีหอยหลอด ลุงกูปักตะไคร้ก็ดีแต่ซึนาโมน่าจะเข้าเลยถ้ากูปักตะไคร้นะคะรถอยู่ไหนล่ะจอดสกายอ่ะระหว่างเดินหารถก็ได้อีกสักหนึ่งบทเพลงฝนตกยังนึกถึงที่ไรก็ยังชุ่มช่ำอยู่ในหัวใจ แม้ว่าคืนนี้อากาศจะหนาวสักเท่าไรพอแล้วอีจอยขึ้นรถเถอะแฉะไปหมดแล้วตอนนี้นะเดินทางกลับบ้านกันค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะเอาดอกมงดอกไม้เนี่ยไปแช่น้ำก่อนนะคะแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยเราจะทำคลิปลอยกระทงให้ทุกคนได้ดูกันนะคะนี่ค่ะ มะลินะคะแม่บ้านของเรานะคะก็มาช่วยขนของลงจากรถนะคะแล้วก็น้องปูค่ะทุกคนก็บอกปูว่าปูมันหนักนะค่อยๆยกนะนั่นน่ะ <laughs> แล้วก็ได้เวลานะคะเอาดอกมงดอกไม้ใส่ตู้แล้วก็แช่น้ำค่ะเพื่อไม่ให้มันเฉามันเหี่ยวนะคะใครรอดูคลิปนะคะทำกระทงคอมเมนต์มาหน่อยนะคะทุกคนจ๋าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะทำกระทงเสร็จแล้วจะลงคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วก็มีอีกคลิปหนึ่งนะคะก็คือคลิปแต่งบ้านปีใหม่และคริสต์มาสโอ้คลิปเยอะแยะตะแปะขายหมูเลยค่ะทุกคนจ๋าช่วงนี้นะคะก็จะกลับมาทำคลิปให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูนะคะเพื่อผ่อนคลายความเครียดหรือจะเครียดกว่าเดิมก็ไม่รู้ใครชอบให้จอยทำคลิปยาวๆแบบนี้นะคะขอจอขอใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเป็นหนึ่งไลฟ์สดปะ <laughs> ตอนนี้นะคะวุ่นกับการหาพวกกระมังนะคะพวกโถมาใส่ดอกไม้เพราะว่าตอนนี้ไม่หาไม่ได้อะเพราะว่าที่บ้านเนี่ยไม่มีกระป๋องแบบกระป๋องน้ำเลยค่ะมีแต่กระมงกระมังซักผ้าทีเดียวเลยจ้ะอะยังไงดีละวันนี้นะคะเอออีพวกกล้วยไม้เนี่ยมาใส่ตู้เย็นได้นะเออกระมังอันนี้ไม่น่าจะพอนะมารีนะสรุปนะคะก็ไปแช่ถังไอ้กระมังซักผ้าหลังบ้านค่ะทุกคนอีดอกยาวๆน่ะสีม่วงกับสีขาวอ่ะมันใส่กระมังไม่ได้อะพรุ่งนี้รอดูคลิปลอยกระทง